สวัสดีครับ อยู่กับ Spiderx1 ครับ วันนี้อยู่กับคลิปถ้าผมออก Ducati Monster 795 ครับ Ducati กลับมาอีกแล้ว ผมได้ทำคลิป Ducati 796 ไปแล้วนะครับในก่อนหน้านี้ แต่ผมรู้สึกว่ารายละเอียดมันน้อยไป ก็เลยว่าจะมาต่อกันในตัว 795 แล้วก็จะเสริมรายละเอียดให้มันครบและก็ลึกมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมออก Ducati 795 เจออะไรมั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวัน ค่า service ค่าน้ำมัน การใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปเริ่มกันเลย Let's go สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องดาเมืองนนท์ครับเอ้ย
สวัสดีครับผมดาเมืองนนท์นะครับผม
ถามดาก่อนเลยทำไมต้องออก 795
เพราะว่าตอนนั้นนะพี่ผมรู้สึกว่าเป็น CC ขนาดเนี้ยราคามันโอเคมากในตอนนั้นที่ผมซื้อผมได้มาประมาณ170,000 180,000ประมาณเนี้ยพี่ราคามันโอเคมากสำหรับ CC 800อย่างเงี้ยตัวเองอะอยากได้ Z 800แต่ว่าราคาไหวก็อันนี้ก็เอามาก็หลงรักมันแล้วตอนนี้
ชอบเสียงหนึ่งสูบใหญ่เราเห็นตอนแรกบอกว่าอยากซื้อ Z800 Z800 มันเป็นสี่สูบนี่
ไม่พี่ผมรู้สึกว่าผมชอบตอนนั้นคือกระแสพี่กระแสของ
อ่า
Z 800เขามาแรงกว่าแต่ว่าเสียงอะไรเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นเสียงยังไง
อ่า อ่า
แล้วรูปร่างมันก็โอเคผมก็จัดมาเลยต้องจัดมาเท่านั้น
ขี่มากี่ปีแล้วนะ
5-6 ปีได้อะพี่
5-6 ปีได้โอ้โหนะตอนนั้นก็ราคาน่าจะแข็งน่าดูเลยดิ
ปีได้เลยครับ แข็งพี่แข็งอยู่ประมาณแสนถ้าราคาร้านน่ะ250,000พี่แต่ว่าผมได้มา170,000
อ่า
180,000
มือหนึ่งราคาอะไรคะเนี่ย
มือหนึ่งอยู่399ครับก็ประมาณ400,000นี่นะครับ
มีแยกย่อยไหมที่เห็นก็จะมี79
795 796ทุกวันนี้จะมี797มาด้วยครับใช่821จะคนละซีรีส์กันละ
แล้วเราอยู่ในซีรีส์อะไร
795 796 797ประมาณนี้ครับ ใช่ใช่เป็นซีรีส์เดียวกัน
แต่มันแตกต่างกันเยอะปะ
แตกต่างเครื่องเลยพี่เครื่องคนละบล็อกเลยครับ
อ๋อ
821นี่คนละบล็อกเลยหมายถึงนะแต่ว่า795 796 797เป็นบล็อกเดียวกันใช่ถ้า796จะเป็น Pro Arm พี่797นี่พวกเขาเรียกอะไรพวกโครงจะเปลี่ยนแล้วโครงจะเป็นคนละรูปแบบแล้วแต่อยู่ในบล็อกเครื่องเดียวกัน
อ่ะแล้วก็อันนี้เราได้มือสองมาใช่ปะ
ใช่ครับพี่
ได้มาเท่าไหร่
ตอนนั้นได้มา180,000รถเป็นปี12ครับ
แต่เราได้มาตอนปีอะไรอ่ะย้อนกลับไปก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปี
5 ปีที่แล้ว
5 ปีแล้วก็น่าจะประมาณ2019 2018เนาะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนั้น
180,000ครับตอนนั้นก็ไม่แรงนะพี่ตอนนั้นก็เบาแล้วนะ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ เจ็บใจอะตอนเนี้ย
<laughs> เอาจริงนะทุกคนมันเป็นรถที่ราคาตกเชี่ยเลยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
ผมว่าคนอาจจะมองว่า Ducati service แพงก็ได้พี่
แล้วก็ไม่เล่นกัน
ใช่ถ้า
แล้วก็ปล่อยกัน
service แพงแน่นอน service ศูนย์แพงแน่นอนใช่ครับ
จนราคามันตกอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนี้ผมเห็นถูกสุดเลยนะ69,000เงี้ยโอ้โหราคาเวฟอะ
โอ้โห แต่ 69,000 นี่คือน้อยสุดแล้วปกติอะ
ปกติอยู่ประมาณ 8-9 หมื่น 85,000 90,000อะไรอย่างงี้พี่ก็จะเป็นรถที่สภาพสวยๆเลย
แล้วแต่ปีแล้วแต่ไมล์ด้วย
ใช่ครับใช่
ไอ้ 69,000 น่าจะยำ
ผมก็ว่างั้นแหละ
<laughs> การขับขี่เป็นไงดูคติ
การขับขี่เหรอพี่ถ้ามองในรถเดิมตอนที่ผมยังไม่ทำอะไรนะคือดีมากดีเหมือนขับเหมือนเราขับ CB อ่ะพี่คือใช้งานได้ทุกวันเลยความร้อนก็ถ้าเราเปลี่ยนของเหลวได้เรื่อยๆเปลี่ยนแบบเปลี่ยนตรงที่เขาสเปคเขาอ่ะไม่มีปัญหาเลยพี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่มีปัญหาความร้อนคือทนได้ไม่ได้ร้อนแบบว่ามหานรกขนาดนั้นครับ
อันนี้จากผู้ใช้งานจริงนะน่ะ
ใช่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 
ความร้อนน่ะถ้าวัดเป็นองศามันร้อนกี่องศาคิดว่า
โอ้ผมว่า3ขีดก็สตาร์ทร้อยอยู่แล้วพี่ร้อยเหมือนรถ bigbike ทั่วไปเลยครับ 3
แต่จริงๆมันร้อนไหมคนมองว่าดูคติมันเป็นรถที่
อ๋อ
ร้อนอยู่แล้ว
งั้นร้อนแน่นอนพี่ถ้ามองว่าเป็นแบบ Ducati ต้องร้อนอะไรเงี้ยคือร้อนอาจจะร้อนกว่า bigbike ทั่วไป แต่ไม่มากอยู่ในระยะที่แบบว่าเราทนได้
ปกติขับในเมืองหรือว่าอะไรนะ
ในเมืองพี่ในเมืองล้วนเลยครับไม่เคยออกนอกเมืองขนาดนั้นเลยครับ
ในเมืองเลยเหรอ โอ้เป็นไง
ผมว่าผมทนได้นะ4ขีด5ขีด5ขีดไม่ค่อยขึ้นพี่ถ้าเราเปลี่ยนของเหลวประจำ5ขีดนี่จะเห็นได้น้อยมาก4ขีดนี่คือโอเคมากเนี่ยผมขับมาหาพี่อย่างเงี้ย3ขีดชิลแล้วขับมาเหมือนขี่เวฟเลยชิวๆ
เอ๊ะหยีเวฟเลยลองคอมไปดูหน่อยอันนี้ดาสูงอะไรนะ
ใช่ ใช่ 180พี่
180เอาจริง Ducati เป็นรถที่คันใหญ่ไหม
ผมว่าสำหรับผมมันเล็กผมเลยไม่ได้ไปยกตูดขึ้นมานิดนึงเท้าผมก็จะลงได้แค่อุ้งเท้า
ประมาณนี้
ครับผม
ก็ไม่ได้หมอบไหมไม่ได้หมอบเนาะ
ไม่หมอบพี่แฮนด์ยกด้วย
คือปกติจะเห็นแบบ <laughs> เขาชอบไปทำกัน
ไปทำหมอบก็มีพี่มีเยอะ
มันไม่สบายไหมถ้าไปทำอ่ะ
ไม่พี่ไม่สบายเลยครับ
แต่ได้ความเท่เหรอ <laughs> อ๋อแต่ไม่แนะนำให้ไปทำนะมันปวดเนาะ
หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะว่าเท่ไหม ไม่แนะนำพี่เพราะว่ามันจะเลี้ยวชนด้วย น้ำหนักรถคันนี้อยู่ประมาณ180กว่าๆพี่189
ปกติไม่ได้หนักมากเพราะว่า bigbike สตาร์ทประมาณนี้เลยสเปคล่ะ
ปกติใช่
CC เป็น795ตรงเป๊ะเลยป่ะ
ไม่ใช่พี่เป็น803 ซีซีพี่
อ้าว <laughs> มันเรียก7วะ
รหัสมันชอบดูคติเขาชอบตั้งรหัสเงี้ยพี่ประมาณแบบรหัส9937อะไรอย่างงี้จริงแล้ว1199ก็ไม่ใช่1199จะเป็น 1,200 ละแรงม้าอยู่ที่87ครับพี่ torque 78นะมันจะสลับกัน
87 torque หนักไหม
ก็คือถ้ายางได้อุณหภูมิพี่เปิดก็ยกพี่เกียร์หนึ่งถ้ารอบได้เปิดยกเลยผมว่ามันขับสนุกอยู่แล้วนะรถเดิมๆอ่ะแต่ถ้าไปจูนก็จะสนุกกว่านี้หรือว่าเขาจะมีตัว
โอ้
DP คือเป็น Ducati Performance ที่แบบใส่กล่องใส่กล่องแต่งมาให้ก็จะแรงขับสนุกอย่างเช่นรถพี่เกตรถคันที่พี่รีวิวคันที่แล้วก็ขับสนุกกว่านี้เยอะแต่เดิมๆแล้วอ่ะพลังมันเหลืออยู่แล้วพี่
แต่คันนี้ก็ไม่ได้จูนไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่ได้จูนครับเปลี่ยนแค่กอง DP เฉยๆครับ
แล้วเห็นว่าทำไอ้นี่มาด้วยคลัตช์แห้ง
present เลยพี่คลัตช์แห้ง
ทำไมถึงทำ
ถ้าเรื่องจริงเลยที่ผมทำนะคือผมตามพี่ๆในกลุ่มพี่เขาพูดมาว่าเอ้ยถ้าขับคลัตช์เดิมก็มาขับรถญี่ปุ่นดิผมก็เลยอ้าวดิงั้นผ่อนเลยก็เลยผ่อนให้ร้านผ่อนเสร็จก็ใส่เลยข้อดีของมันนะพี่ใส่มาครั้งแรกรู้สึกว่ารถแม่งแรงขึ้นเลยปกติแล้วอ่ะรถมันแรงอยู่แล้วแต่เวลาเรากระแทกคันเร่งอ่ะรถเขาจะมีระบบ
อ๋อ
slipper clutch เคยได้ยินนะ slipper clutch มันจะให้ตัวนิดหน่อยพี่ความรู้สึกก็มันจะเหมือนคลัตช์ลื่นแต่อันเนี้ยมันไม่มีระยะให้ตัวเลยพี่กระแทกปื๊ดก็มาเลยก็มาตามมือเราเลยประมาณนั้น
อ่า อืม อ่ะ แล้วข้อเสียของคลัตช์แห้งอะ
ข้อเสียพี่มองว่าเสียงดังถ้าแรกๆอาจจะเขินคนหน่อยแล้วก็หมดไวมากหมดไวแบบว่าไวชนิดที่ว่าไวเกินไปค่า service ก็แพงหน่อยแล้วก็โดนน้ำเนี่ยโดนน้ำได้พี่ถ้าเราจอดทั้งคืนอ่ะแล้วฝนตกจอดหน้าบ้านนะสมมติฝนตกเวลาฝนมันเปียกแล้วเช้ามาเงี้ยพังแน่นอน
จริงมั้ยน่ะ
ใช่
พังพังคือพังไปเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็คนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้โดนฝนหรือล้างทำยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือมันล้างได้พี่แต่ว่าเวลาล้างเสร็จอ่ะเราก็สตาร์ทปึ้มรอสักพักมันก็จบ
แล้วถ้ากรณีเราไปทริปแล้วฝนตกอ่ะ
เครื่องมันยังสตาร์ทอยู่ไงพี่ก็เลยไม่มีปัญหาใช่มันร้อนอยู่มันก็ตีน้ำออกตลอด
อ๋อ คือแบบห้ามไปจอดแล้วก็โดนฝนจังๆใช่ไหม
ใช่ คืนนึงอะเรียบร้อยพี่คืนนึงเรียบร้อย
เจ๊งเลยแล้วคือแล้วถ้าอย่างนี้มันต้องแก้ไงถ้าสมมติมันลืมจริงๆอ่ะ
ไม่มีวิธีเลยพี่รับสภาพเลยถ้าสมมติว่าเราลืม
ก็ทำไงขายซากเหรอ
ที่มันพังคือตัวตะกร้านอกกับผ้าคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนตามนั้น มีประมาณ 15,000 ได้พี่
อ๋อ
ตะกร้ารวมกับผ้าก็ประมาณ 15,000 ได้เบิก
เอาเรื่องอยู่ของแต่งดูคติเป็นไงสตาร์ทเท่าไหร่
ของแต่งเหรอพี่ผมว่าสตาร์ทอะพอๆกับ bigbike ทั่วไปเพราะว่ามันก็มีของเอื้อมหน่วยกันได้ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยครับสตาร์ทก็หลักพันอะ
ดาแต่งอะไรมามั่ง
มาที่คลัตช์ก่อนเลยอย่างแรกราคาก็ประมาณ 30,000 พี่ใส่มาใช่แล้วก็มีท่อปกติเขาจะออกตูดสองฝั่งผมไปขึ้นท่อมาใหม่ชุดนี้ถ้าขึ้นใหม่ก็อยู่ประมาณ 30,000 พี่
โอ้
รวมไป
ก็แพงอยู่นะ
ก็ได้อยู่พี่ก็ได้อยู่
แต่นี่เป็นเราแต่งเป็นของชิ้นใหญ่นี่ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ล้อพี่ที่จริงล้อนี่ไม่ใช่ล้อเดิมนะล้อเดิมเป็นล้อ3ก้านผมก็ไปซื้อล้อของ Brembo มาใส่ก็อยู่ประมาณ 15,000 ครับล้อชุดนี้ไฟเลี้ยวโคโซ่พี่อันนี้ก็ทั่วไป 2,000 กว่าบาท 2,400 อะไรประมาณนี้ครับนี่แหละหลักๆแล้วผมก็จะเป็นชิ้นใหญ่ประมาณนี้
โอเค แล้วระบบความปลอดภัยล่ะ
ระบบความปลอดภัยอะพี่ผมบอกให้นะว่าตอนแรกกับมี slipper clutch ตอนนี้คลัตช์แห้งแล้ว
อ่า อ่า
ไม่มีเท่ากับว่าตอนนี้รถผมดิบที่สุดเลยคือดิบกว่า Z8 Z8 ยังพอมี
โอ้
slipper ตอนนี้รถผมไม่มี ABS ไม่มี traction ไม่มีอะไรเลยพี่
แต่เดิมๆมาก็ไม่มี ABS
ไม่มีอยู่แล้วครับ
มีแค่ slipper clutch
ใช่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 
แล้วพอเราไปทำคลัตช์แห้งก็ไม่มี
ไม่มีกลายเป็นแบบว่ารถผมตอนเนี้ยผมกล้าพูดนะว่ารถผมดิบกว่า
รู้สึกวิววิวไหมเวลาขี่ไป
<laughs> ไม่ค่อยนะเพราะว่าผมว่ารถมันเบารถมันโอเคอะ
เรารู้เรื่องรถแล้วไง
ใช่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 
เราอาจจะไม่ได้กลัวแต่ถ้าแบบมือใหม่ไม่ค่อย
ใช่ผมว่าไม่เหมาะผมว่าไม่เหมาะถ้าคลัตช์แห้งด้วยยิ่งไม่เหมาะใช่ครับ
ถ้าสมมติแบบไปเจอคนขายแล้วทำคลัตช์แห้งไม่ค่อยเหมาะเนาะมือใหม่
ไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่เลยดีกว่าเพราะว่าระยะคลัตช์มันก็จะเปลี่ยนแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนหมด
ส่วนปั๊ม ก็จะได้เป็น Brembo อันนี้เป็น Brembo ตัวอะไรนะ
น่าจะเป็น M4 ขาวพี่ M4 โลโก้ขาว
แล้วก็ปั๊มหลังก็จะเป็น Brembo ใช่ไหม
ด้วงขาวครับด้วงโลโก้ขาว
ประหยัดน้ำมันไหมดูคติ
ประหยัดน้ำมันไหมสเปคเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ22โลลิตรอะไรอย่างนี้ได้เลย
แล้วเราขี่อ่ะ
ขี่จริงๆผมว่า19นะ19โลลิตรคือใกล้ๆรถยนต์แล้วอะ
เคยกินมากสุดปะเท่าไหร่
เคยกินมากสุดเหรอผมว่าเนี่ย19นี่คือเป็นปกติที่ผมใช้แล้วอะ
อ๋อ
ใช่แต่ออกทริปอะผมว่ากินกว่านี้แต่ไม่รู้ว่ากินเท่าไหร่อาจจะลงมา17นี่มีให้เห็นเวลาตามพวกพี่อะพวกตัวพัน
เฮ้ยไม่ได้ขี่เร็วให้เขาดูเรือนไมล์ดูคติหน่อยเรือนไมล์ดูคติ ฟึบ ฮิว ประมาณนี้บอกครบปะ
ไม่ครบพี่น้ำมันก็ไม่มีต้องรอจะหมดถึงจะขึ้น
อ๋อมันไม่มีด้วยถึงมันจะขึ้นแต่มันมีรูปน้ำมันอยู่ใช่ไหมแล้วก็เป็นวัดรอบความร้อนความร้อนก็ขึ้นปะ
ใช่ครับ น่ะ เป็นขีดพี่
อ๋อเป็นขีดแทนมันก็กะได้อยู่แหละว่า3ขีดก็ประมาณ100องศาอะไรอย่างงี้การเสียบกุญแจก็อยู่ประมาณนี้ชอบอยู่ตรงแผงคอเอ้ยดีนะเวลาตำรวจมาแม่ง
ใช่
ล้วงยากอยู่
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ขอฟังเสียงคลัตช์แห้งเลยดิลืมไม่ได้ฟังเสียงคลัตช์แห้งเลย
จัดไปพี่
คนซ้อนเป็นไง
คนซ้อนเหรอคืองี้เวลาผมจะให้แฟนซ้อนนะผมจะมีเบาะ2อัน
อ่า
อันหนึงคือเอาเบาะเดิมไปเสริมให้มันสูงหน่อยเพราะว่าไหลเบาะเดิมเนี่ยไหลพี่แล้วอันนึงผมก็ใส่ครอบท้ายไปเลย
อ่า เพราะว่ามันในนี่ด้วยนะมันสูงมากอะเนาะแล้วก็แบบ
ใช่
<laughs> มันเตรียมแบบเหมือนสไลเดอร์อะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็คือใส่ข้อเบาะมาข้อเบาะนี่คือครอบไปเลยปะหรือว่าคนละชิ้น
ครอบเลยครับครอบเลยครับพี่
อ๋อครอบเบาะไปเลย
เบาะอยู่ข้างใน
แล้วก็ข้อดีข้อเสียของ Ducati 795
ข้อดีใช่ไหมผมว่า ราคาทุกวันนี้จับต้องได้เนี่ยข้อดีแน่นอนใครๆก็ต้องมองว่าเป็นข้อดีว่าแบบจับต้องได้แล้วถ้าเรา service โอเคนะ service ตามระยะนะรถมันไม่มีปัญหาเลยพี่แทบจะไม่มีปัญหาเลยใช่อันนี้คือข้อดีที่ผมว่าขี่ง่ายด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือรถจอดเนี่ยแหละพี่รถจอดเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างที่พังคือไดสตาร์ทแล้วก็แบตถ้ามันจะแบตพังก่อนถ้าแบตพังแล้วยังฝืนสตาร์ทอยู่ไดก็ตามไปสองอย่างเนี้ย
เคยเจอเหรอ
ประจำพี่ผมไม่ค่อยได้ขับรถกับความร้อนนะที่ผมคิดว่าคนอาจจะไม่ชอบ
<laughs> แล้วถ้าสมมุติคนคิดจะเล่นน่ะมันคิดว่ามันมีรถมันมีปัญหาไหมถ้าแบบเจอแม่ง 90,000 100,000อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สภาพพอดีอยู่แต่แบบมันยังน่าเล่นอยู่ไหม
น่าเล่นพี่เพราะว่าถ้าเรา service จบนะสายพงสายพานหรืออะไรเงี้ยมันขับได้ปกติเลยอย่างที่ผมบอกว่าน้ำมันเครื่องสำคัญมากกับ Ducati คือถ้าเราเปลี่ยนตรงระยะตลอดอะรถไม่มีปัญหาเลยแน่นอนพี่
หน้าเบาไหม Ducati
เบามากพี่
คนติดกันสะบัดปะ
ควรที่สุดถ้ามันสะบัดแล้วถ้าเป็น Ducati มันจะเอาไม่อยู่เลยพี่อย่างที่เห็นในข่าวทั่วไปว่าถ้ามันสะบัดแล้วนี่มันเอาไม่อยู่แน่นอน
คุมไม่อยู่เลยเหรอ
ผมไม่อยู่เลยครับก็คืออาจจะเห็นว่าสมมติ bigbike สะบัดที่เราเห็นกันในข่าวนะคือหน้าเขาสะบัด แต่อันเนี้ยถ้าหน้าสะบัดแล้วอ่ะถ้าเราไม่เอาออกภายใน 2-3 ทีอ่ะไม่กระแทกหรือว่ากดให้มันอยู่อะไรเงี้ยท้ายออกทันทีพี่
service แพงไหมเอาจริงๆแต่ละรอบเท่าไหร่
service แพงไหม ถ้านับเป็นศูนย์ผมไม่เคยเข้านะแต่ว่ามันหลักหมื่นขึ้นแน่นอนเข้าศูนย์นะผมอ่ะจะ service นอกตลอดเพราะว่ามันถูกกว่าเยอะ service นอกนี่ไม่ใช่ร้านดังเลยนะเป็นร้านทั่วไปร้านธรรมดาก็จะมีเดี๋ยวผมพูดเป็นอย่างๆเลยดีกว่าน้ำมันเครื่อง 1,800 ถึง 2,400 ประมาณ3 ลิตรสายพานเนี่ยแหละตัวปัญหาเลยสายพานเนี่ยตัวสายพานเปล่าๆ 5,000 ลูกรอกอีก 5,500 มันจะเป็นรอบพี่
โอ้
24,000 เปลี่ยนครั้งหนึ่ง แต่ถ้า 5 ปีถ้ายังไม่ถึง 24,000 ก็ควรเปลี่ยนเพราะมันจะกรอบมีสายพานกับลูกรอกที่จะเจ็บๆหน่อยไดสตาร์ทนะพี่ไดสตาร์ทมันจะถึงเวลาพังแน่นอนมันจะพังตอนไหนไม่รู้แหละแต่มันพังมันเป็นปัญหาประจำรุ่นถูกไหมไดสตาร์ทนี่ถ้าเอาไดเดิมอ่ะถ้าเอาไดเดิมมันก็อยู่ประมาณ 3,000 4,000 อะไรเงี้ยพี่แต่ถ้าอยากจบนะเราซื้อได Denso Japan เป็นของ Ducati รุ่นเก่าอ่ะมันมีให้ใส่อยู่ประมาณ 6,000 คือใช้ได้ยาวๆเลยพี่แทบจะไม่พังเลยตลอดไป
รอบใหญ่อะพวกตั้งวาล์วพวกอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้น ใช่พี่คิดว่า 30,000 ขึ้นถ้าทำทุกอย่างแบบรอบเดียวอ่ะ
โอ้
ใช่เพราะว่าผมถามโช้คแล้วโช้คก็ 5,000 กว่าแบบว่าที่เขาเวลาเขา service ใหญ่เขาจะต้องเปลี่ยนน้ำมันโช้คอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งมันมีเคสหนึ่งที่แบบ Ducati ล้มทีนึงอะซ่อมแพงปะ
ล้มทีนึงซ่อมแพงไหมถ้าเราคิดตามราคาศูนย์นะพี่ซื้อรถใหม่ได้อีก2 คันอะ
โอ้แล้วว่าอะไหล่นอกคือมีไหม
อะไหล่นอกอะไหล่ซื้อจากมือสองอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่อย่างที่ผมตีไว้นะถ้ารถพังแบบว่าพังเละเลยนะราคาสัก
ใช่
7-8 หมื่นผมว่าซ่อมคืนกลับมาได้แทบจะ 100% พี่แต่ว่าขับอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะแต่ขับเป็นคันได้อะเอาไว้ง่ายซ่อมเป็นคันได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะพวก swing arm เดี่ยวหักง่ายกว่าปกติป่ะคืออันเนี้ยเราอาจจะเป็น swing arm คู่แต่อาจจะมี
ครับ
swing arm เดี่ยวด้วยของ Ducati
ใช่
หักง่ายกว่าปกติป่ะ
ไม่ง่ายพี่หักไม่ง่ายถ้ารถล้มสไลด์เงี้ยไม่มีวันหักพี่แต่ถ้ามันเหินอ่ะมีสิทธิ์
มีสิทธิ์มากกว่า swing arm คู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ feel swing arm กับ pro arm มันแข็งแรงเหมือนกันเขาออกแบบมาดีแล้วที่จริงอ่ะเขาออกแบบมาดีแล้วแล้วมันเป็นเหล็กบางๆก็จริงนะแต่มันแข็งมาก
ประมาณนี้เดี๋ยวขอลองไปวนสักรอบลอง feel มีอะไรต้องรู้ไหมก่อนมาขี่ Ducati
จัดไป ขี่เป็นปกติเลยพี่ชินระยะคลัตช์ก็พอแล้ว
ไม่เกียร์กลับใช่ไหม
ระยะ ไม่เกียร์ขับก็ปกติ
<laughs> โอเคบางคนแม่งทำเกียร์กลับมาเยอะชิบหาย
อ๋อ
มา Ducati 795 ไม่สูงมากนะผมสูง169นะ ขย่งนิดเดียวดูดิ เฮ้ยขอแทงว่ะ โหสัมผัสได้ถึง ความไม่เรียกอะไรนะแบบ torque มัน หนักๆไงไม่รู้อะ แต่ปกติผมว่าขี่แล้วแม่งรู้สึกเท่นะมันเป็นรถแบบ อิตาลีอ่ะ สมัยก่อนนี่ยิ่งโคตรเท่อะเพราะว่าสมัยก่อนแทบจะแบบน้อยมากคนขี่ แต่ถ้าถามว่าพี่เจอบ่อยไหมพวกแบบดูคาติ795 796ก็เอาจริงก็เจอบ่อยนะถ้าในตอนเนี้ยมอมีคนขี่ประมาณ 3-4 คนนะ ก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งแต่ที่อื่นผมไม่รู้ว่ามีคนขี่เยอะไหมนะ ถ้าเรากำคลัตช์เสียงคลัตช์แห้งก็อาจจะแบบอย่างเงี้ย ข้อดีข้อเสียก็ไล่หมดละมันก็ <laughs> ทำมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละทุกคนเวลาจะทำอะไรอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าอาจจะดีหมดอย่างนั้นนะ วันนี้ผมใส่รองเท้าข้อสั้นมาเลยเนี่ยตอนแรกปกติผมใส่ข้อสูงเลย ผมอยากมาลองดูว่าแบบ ดูคาติแม่งจะร้อนขนาดไหนวะ ตอนนี้ยัง2 ขีดอยู่แต่ผมก็คิดว่าประมาณ3แหละ ไม่น่าเกินนี้ แต่รถดามันน่ากลัวตรงนี้ว่า <laughs> พอไปทำคลัตช์แห้งมาพวก slipper clutch ก็ไม่มี ABS เดิมๆมันก็ไม่มีอยู่แล้วมันก็อาจจะเพิ่มความดิบ ระดับหนึ่ง แต่คลัตช์แห้งเนี่ยเสียงฟังนานๆมันก็รู้สึกแบบแปลกๆนะถ้าคนที่ไม่ชอบก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยแม่ง ดังอะไรนะวะ อยู่นั่นน่ะ แล้วแต่คนชอบด้วยอันนี้ โอ้ ขับสนุกดีนะขับไปไปมาๆเนี่ย โอเคผมก็ได้ไปลองมาแล้วครับสำหรับ Ducati อยากจะบอกว่า <laughs> การที่เราทำคลัตช์แห้งมานี่พูดจริงนะเหมือนเสียงรถจะพังอ่ะ
จริงพี่มันจะเถื่อนๆหน่อยมันจะเถื่อนเหมือนรถพัง
<laughs> เออจริง
รถพังเหมือนโซ่เราลิ้นที่ดังมากๆอ่ะ
แต่เวลาไปขับก็จะรู้สึกว่า torque กับรอบอะไรเงี้ยมันจะมาไวปกติด้วยความที่มันทำไอ้นี่มาด้วยป่ะคลัตช์แห้ง
ใช่พี่คลัตช์แห้งเขาจะขับกำลังเครื่องได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยไม่ต้องรอ
แล้วก็พวกความร้อนก็ถ้าพูดตรงอะสำหรับพี่นะร้อนแหละจะพูดว่าไงว่า Ducati อะ
ใช่ใช่ใช่ท่อมันอยู่ตรงขาด้วยพี่เอาง่ายๆเลย
เราอาจจะขับทุกวันอาจจะไม่ร้อนแต่พี่ว่ามันก็อาจจะร้อนสำหรับพี่นะแล้วแต่คนนะแต่
ร้อนกว่าแน่นอน
มันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็มีความร้อนอยู่ในระดับหนึ่งมีอะไรแนะนำไหมสำหรับคนที่อยากมาเล่น
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้น่าเล่นมากครับเพราะว่าผมคิดว่าราคาจะไม่ลงไปมากกว่านี้ละแล้ว service อะถ้าเรา service นอกถ้าเราอยู่เป็นอะพี่เอาจริงๆมันไม่ได้แพงขนาดนั้นเพราะเราไม่ต้อง service ใหญ่ไงเราทำทีละชิ้นทีละชุดละ5,000 5,000 5,000แป๊บเดียวมันก็ครบพี่แล้วก็อยู่ได้อีก5-6 ปีใช่ผมว่าโอเคนะผมว่าแนะนำครับแนะนำ
ก็ราคาตอนนี้ไปหาจัดกันได้เลยถูกชิบหาย 60,000 70,000 มีแม่งหมดแล้วก็แสนก็จะอาจจะเป็นตัวที่ใหม่วันนี้นะเนาะ
ใช่ครับเป็น796 797จะอยู่แสนสองแสนละ
โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ795ถ้าขาดหายอะไรไปในคลิปนี้ใครขับ795 796หรือว่ารุ่นอะไรต่างๆตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับเผื่อแบบว่าปัญหาที่ดาอาจจะยังไม่เจอแล้วอยู่คนอื่นเจอคอมเมนต์ได้แล้วก็ใครอยากดูรถคันไหนคลิปหน้ากดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับไปละ